สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ด้านหลังไก่คันส้มๆ สวยๆ คันนี้นะคะเป็นเอเว่อเรสต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เราสีส้มเพิ่มค่าสี หมื่นสองพัน นะคะ ชุดแต่งหล่อๆคันนี้รอบคันนะคะ เดี๋ยวไก่จะพาชมทีละจุดนะคะ มาชมกันทางด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้า Ford ฟอนต์สีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟ สาม จุดด้านหน้า ออกแบบมาแบบเป็นแบบรวงผึ้งนะคะ เพื่อระบายอากาศในห้องเครื่องได้ดี ตัวนี้ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลย เป็นครอบไฟไฟหน้ากับไฟ C clamp ของเราดวงใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเรามาดูกันนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดของวิกเตอร์นะคะ ชุดวิกเตอร์เราสามารถอ่า request ได้นะคะ อยากได้สีเดียวกับตัวรถ หรือจะทำสีเป็นสีดำหรือตัดเฉดเป็นสีอะคริลิกแบบนี้ได้เลยเลือกได้นะคะ เดี๋ยวไก่จัดให้ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเจ้าวิกเตอร์นะคะ ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อใหญ่ๆโตๆนะคะ มีทางด้านหลังด้วยเดี๋ยวไก่จะพาชมทางด้านข้างก่อนนะคะ ด้านข้างจะเป็นคิ้วล้อวิกเตอร์ใหญ่ ๆ ของเราจะเป็น สาม นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะคะ หล่อๆเท่ๆเลยนะคะสำหรับ ยางนะคะ เรามาดูยางกันบ้าง ซีรีส์ยางนะคะ ยางของเราเป็นยางใหญ่ ๆ ของโตโยต้าเลยนะคะ ใหญ่ ๆ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นขนาดยางนะคะ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แม็กของเราจะเป็นแม็กก้าน วาย นะคะ จะเป็นแม็กของเลนโซ่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กดำ ดำล้วนเลยนะคะออฟเซ็ตศูนย์ ศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็นยางที่สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ เป็นยาง all terrain อาร์ ที นั่นเองนะคะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างของเจ้าสปอร์ตนะคะ มี กล้องให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจนะคะ บวกแดด มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้ด้วย ครอบมือจับเราใส่ให้ คิ้วกันสาดใส่ให้ ราวหลังคาของเราทำสีให้ match กับเจ้า ตัวรถมากเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็มีคิ้วล้อมาจนถึงด้านด้านหลังเลย ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเจ้าสปอร์ตเท่ๆคันนี้มาพร้อมกับชุดของวิกเตอร์ จะมีท่อมาให้ด้วยนะคะ เป็นท่อสี่ท่อตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่นนะคะของด้านหน้าแล้วก็ด้านด้านหลังจะเป็นแพ็กเกจเป็นคู่มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าอยากได้สีเดียวกับตัวรถ เราทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพราะว่าสีมาจากโรงงานก็จะเป็นสีเทาอะคริลิกนั่นเอง เราทำให้เป็นสี ส้มกับตัวรถเลยนะคะครอบไฟท้ายเราใส่ให้เรียบร้อยเลยสำหรับลูกค้านะคะที่ชมเจ้ารถคันนี้หล่อๆแล้วนะคะ อยากได้นะคะชื่นชอบในรุ่นของ EVEREST เป็นรถครอบครัวนะคะ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง อยากได้ไว้ใช้งานพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทรนนะคะ รุ่นสปอร์ตหรือจะเป็นรุ่นของไทเทเนียมพัทหรือ Everest Wildtrak ขับ สี่ นะคะ ติดต่อสอบถามไก่ได้มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เมมเบอร์ไลน์ขึ้นทักแชท add ไลน์โทรมาสอบถาม รายละเอียดโปรดีๆนะคะ กับการจัดไฟแนนซ์ขั้นตอนตอนการจอง ขั้นตอนการเซ็นเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือชุดแต่งนะคะ ทักแชทไก่มาได้เลยสำหรับวันนี้ไก่ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์แชร์เพจฟอร์ดไก่ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไก่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ